ตัวสายเนี่ยเป็นสายสี multicolor นะครับ ความยาว 300 เมตรนะครับ ดูแบ่งใส่รอก 3 ตัวก็ยังได้นะครับ เติมของแล้วตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับ กับสาย PE แบรนด์ดังอย่างเจ้า PIONEER TIGER นะครับ ตกเมตรนึงเนี่ยม้วนหนึ่ง350 บาทนะครับ ความยาว 300 เมตรอยู่ที่ 1.16 นะครับ บาทกว่าเองถูกจริง ๆ นะครับ กับตัวนี้เลยสาย PE PIONEER TIGER ตัวถัก 9 นะครับ ถัก 9 ตัวนี้มีให้เลือกหลายเบอร์นะครับ ครอบคลุมการตกปลาเลยไม่ว่าจะเป็น PE 1 นะครับ PE 2 ตกปลาช่อนนะครับ ได้เลยช่อนกระพงกระสูบได้ PE 3 PE 4 PE 5 นะครับ ตก big game นะครับ พวกปลานี่เลยชะโดได้นะครับ PE 5 นี่ตกบึกบึงสำราญสบายๆนะครับ ตัวสายเนี่ยเป็นสายสี multicolor นะครับ ความยาว 300 เมตรนะครับ ดูแบ่งใส่รอก 3 ตัวก็ยังได้นะครับ สีเป็น multicolor งานดีนะครับ ถักมาอย่างโอเคเลย ตัวนี้นะครับ ความยาว 300 เมตรนะครับ แบรนด์ดังอย่าง Pioneer ตัวสายนะครับ มีการ QC นะ ทุกม้วนเลยทีเดียว เนื้อสายดีนะครับ สลับสีกันทุก 10 เมตร การถักนี่โอเคเลยนะครับ เหนียวแน่น ตัวนี้นะ ถ้า 300 เมตร เอาไปใส่รอก 3 ตัวก็ได้ งานทะเลก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะใช้สายยาวๆนะครับ สายเยอะราคาประหยัดต้องตัวนี้เลย เจ้า PIONEER TIGER ถัก 9 นะครับ สนใจจัดได้ในตะกร้า TikTok ครับ กับตัวนี้เลย เจ้า Tiger ถัก 9 Pioneer ครับ